รถในฝันของใครหลายๆคนเลยนะคะ คันนี้ Corolla Cross เครื่อง หนึ่งจุดแปด Hybrid คันนี้นะคะพี่ แล้วที่สำคัญคันนี้เขาไม่ได้มาแค่ระบบ Hybrid นั่นเอง เขามาพร้อมกับระบบ Hybrid Premium Safety นั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนคันนี้มาทั้งความประหยัดแล้วก็ความปลอดภัยแน่นอนเลยค่ะ นี่นะคะพี่โฉมหน้าของรถปี สองพันยี่สิบ จะได้เป็นโฉมหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญรถ ห้า ปีเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นนะพี่เจ้าของเก่าซึ่งเขาดูแลรถได้ดีมาก เดี๋ยวเราให้ดูระบบภายในกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับ Premium Safety คันนี้พี่เขาจะได้เป็นอุปกรณ์พิเศษพี่เช่นหลังคาเห็นไหมว่าจะมีหลังคาเป็น panoramic sunroof นั่นเองนะคะพี่หรือเป็นสลูปไฟฟ้าที่เขามีมาให้ในตัวแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญระบบความปลอดภัยพี่ คันนี้มีระบบช่วยเบรกระบบเตือนออกนอกเลนนะคะ แล้วที่สำคัญมีระบบเตือนควบคุมความเร็วด้วยนะคะพี่บอกเลยว่าคันนี้มือใหม่หัดขับก็สามารถขับคันนี้ได้แล้วนะคะ ทั้งความปลอดภัยความประหยัดมีให้จบในคันเดียวนะคะพี่ และใครที่อยากได้รถดีมีคุณภาพราคาจับต้องได้แบบนี้นะคะพี่ มาหาน้องมินได้ที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยค่ะ รถไม่ดีที่นี่น้องมินก็ไม่ขายนะคะ